ตัวนี้เนี่ยเงื่อนไขทางกฎหมายและมาตรฐานของรถบรรทุกหนึ่งเลย รถทุกคันจะต้องมีตัวป้ายประกอบการผลิต Manufacturing Plate ก็คือป้ายประกอบการผลิต มันจะมีตัวเลข ชัสซีเนาะมีตัวเลขชัสซีหมายเลขรถ อันนี้เนาะในทางการผลิตจะเป็นผู้บอกหมายเลขประจำรถ บางคนเคยได้ยินข่าวว่ารถหายเนาะแล้วรถหายไปแล้วถูกเปลี่ยนป้ายทะเบียน ถูกเปลี่ยนสีเอาไปพ่นสีใหม่ แต่เราก็ตามตัว รถคืนมาได้ เนื่องจากเช็คจากหมายเลขชัสซีมีทั้งในตัวถูกปรุหรือฉลุลงไปที่ตัวรถยนต์ และก็ป้ายประกอบตรงนี้ เราง่ายเอาง่ายๆ เวลาหนูก็จะไปต่อ ใครเคยไปต่อพรบเองบ้าง รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ เคยขูดขูดสีไหมขูดขูดเลขต้องมีเลขไปด้วย ก็คือเลขตัวถังรถยนต์นั่นแหละเนาะหมายเลขชัสซี มีน้ำหนักรถเปล่าต้องถูกตีตาลงไปด้วยว่ารถคันนี้น้ำหนักรถเปล่า มีน้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนักรถเปล่าตรงนี้ คือน้ำหนักอะไรก็คือ น้ำหนักของเฉพาะเฉพาะตัวรถที่ไม่มีผู้โดยสารและสินค้า น้ำหนักรถเปล่าตัวนี้ ไม่มีผู้โดยสารและสินค้า น้ำหนักรถเปล่าที่อาจารย์บอกไปก็คือเป็นน้ำหนักที่บวกเครื่องยนต์บวกชุดแต่งอุปกรณ์ต่างๆ บวกตัวถังรถยนต์ชนิดต่างๆไปแล้ว มีน้ำหนักรวมเท่าไหร่ต้องแจ้งด้วยเนาะต้องแจ้งด้วย ทีนี้ในใบรายการจดทะเบียนตัวนี้เนาะก็จะเห็นอยู่เนาะ อาจารย์เอาเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลเข้ามาเอามาเทียบเคียงให้ดูเนาะอ่ะน้ำหนักรถเปล่าคือส่วนนี้อ่างงง่ายๆ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ กิโล หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ กิโลเนาะ น้ำหนักรถเปล่า อันนี้อาจจะเป็นรถเก๋งที่มีน้ำหนักเบานิดนึงเนาะ น้ำหนักรถเปล่ายังจะต้องแสดงน้ำหนักบรรทุก น้ำหนักบรรทุก สามารถบรรทุก บรรทุกคน บรรทุกสินค้าได้อีกเท่าไหร่ และรวมเท่าไหร่ รวมเท่าไหร่ น้ำหนักรวมตัวนี้จะแสดงอยู่ในตัวของกฎหมายด้วยว่ารถแต่ละชนิด ขึ้นอยู่กับน้ำหนักรวมเท่าไหร่เวลาชั่งน้ำหนักเนาะเวลาชั่งน้ำหนัก ทีนี้ผู้ประกอบการมีแท็กติกให้ดู มาพูดให้ฟัง น้ำหนักรถเปล่าตัวนี้ที่เราเรียนชนิดของรถตัวถังรถยนต์ไปแล้วหนูดีไซน์ออกแบบถ้าน้ำหนักรถเปล่ามันมากเราก็เปลี่ยนตัวถังรถยนต์อาจจะแต่ก่อนที่อาจารย์พูดไปมีตัวถังแบบกล่อง หนักไปนิดนึง ก็เปลี่ยนรถให้มันเป็น curtain side แบบผ้าใบก็ได้ให้มันเบาลงหรือถอดตัวที่เป็นส่วนที่เป็นตัวถังในการบรรทุกออกไปเนาะทำให้มันเบาลง น้ำหนักบรรทุกก็อาจจะได้มากขึ้นเนาะน้ำหนักบรรทุกอาจจะไม่ต้องยึดถือตามตรงนี้แต่ยึดถือที่น้ำหนักรวมตามกฎหมายว่ารถประเภทนี้คันนี้เนี่ย มีน้ำหนักรวมเท่าไหร่ถ้าบรรทุกเกินคุณโดนปรับแน่นอนเนาะตรงนี้ส่วนน้ำหนักรวมตัวนี้มันจะมีลักษณะตามกฎหมายก็คืออยู่ที่จำนวนของล้อเนาะสี่ล้อ รถเก๋งรถตู้สี่ล้อเท่านี้รถหกล้อจะบรรทุกได้มากขึ้นเนื่องจากมีจำนวนล้อมากขึ้นยิ่งเป็นรถขนาดใหญ่สิบแปดล้อยี่สิบสองล้อน้ำหนักรวมมันสามารถถัวเฉลี่ยน้ำหนักบรรทุกลงไปได้มากขึ้นเพราะว่าขนาดรถมันใหญ่ขึ้นตรงนี้เนาะก็ต้องไปดูบทบัญญัติตัวจำนวนของล้อรถชนิดของรถอีกครั้งหนึ่งในการประกอบการ อ่ะ ดูเรื่องของการบรรทุกล้นจากตัวรถบ้างเนาะบรรทุกล้นจากตัวรถเนาะ ล้นจากตัวรถปกติระดับระดับสากลยอมรับได้ไม่เกินยี่สิบเซนติเมตรล้นจากตัวรถตรงนี้ก็คือด้านข้างเนาะด้านข้างจะยื่นได้ถ้าเป็นด้านยาวด้านท้ายเนี่ยก็คือประมาณไม่ควรเกิน สองจุดเก้า เมตรไม่ควรเกิน สองจุดเก้า เมตร ระดับสากลยอมรับได้ข้างละไม่เกินยี่สิบก็คือข้างๆไม่ให้อ้วนตัวอ้วนออกมาด้านข้างให้มันพอดีกับรถ เนาะอาจจะเกินออกมาได้นิดหนึ่งยี่สิบเซนคือนิดเดียวเองถ้าด้านข้างเกินบวมออกมามากๆเนี่ยเกิดอันตรายผิดกฎหมายด้านท้ายเนี่ย ยื่นได้ สองจุดเก้า เมตรก็คือประมาณสามเมตรเนาะยื่นท้ายถ้ายื่นไปแล้วต้องทำยังไง ติดสัญญาณไฟถ้าเป็นประเทศไทยลูกทุ่งเลยทำอะไร ท้ายยื่นมากๆติดผ้าแดงจ้าติดผ้าแดงปิวสวายเลยเนาะผ้าแดงให้เห็นว่ามันมีทางเออมันเกินนะมันเกินอืมการป้องกันการวิ่งเข้าใต้ท้องรถในลักษณะรถที่มีความยาวเนาะแล้วก็มีน้ำหนักรวมมากๆนะต้องมีติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันการวิ่งเข้าใต้ท้องรถด้วยอ่ะลักษณะเป็นแบบไหนก็ดู อันนี้คือรถกึ่งพ่วงกับรถลากจูงเนาะอ่ะถ้าภาษาชาวบ้านก็หัวลากหางลากที่ไม่ได้มีอุปกรณ์ติดตั้งการป้องกันรถวิ่งเข้าใต้ท้องรถเนาะในลักษณะที่ อันนี้เกิดอันตรายเนาะเกิดอันตรายลักษณะง่ายๆอันนี้ไม่มีเนาะอ่ะแต่ถ้ามีเอารูปแบบทำงานจริงๆจังๆมาเลยส่วนนี้เนาะส่วนที่เป็นตะแกรงหรือลูกกรงแค่นี้แหละแล้วก็ติดสัญญาณไฟประจำจุดด้วยว่ามองด้านข้างนะเวลากลางคืนจะได้เห็นว่ารถคันนี้เป็นรถที่มี ความยาวค่อนข้างมากต้องใช้ความระมัดระวัง ตัวบทกฎหมายบอกไว้ด้านข้างต้องมีที่กั้นถ้ามันถ้าไม่งั้นรถมองไม่เห็นก็เหมือนเหตุการณ์สุดวิสัยเนาะบางทีมุดเข้าไปเนาะมุดเข้าไป อีกหนึ่งส่วนถ้ามีลักษณะของความยาวที่ค่อนข้างมากเนาะเราต้อง แจ้ง เนาะแจ้งแจ้งด้วยป้ายต่างๆเหล่านี้อันนี้ตามตัวบทกฎหมายต้องมีเนาะมีรูปและมีคำตัวอักษรบอกว่าลักษณะของรถเป็นแบบไหนด้านหน้าและด้านท้ายเนื่องจากผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันกับรถบรรทุกคันนี้หรือผู้ประกอบการเหล่านี้จะต้องรู้ด้วยว่าความยาวของรถนะอ่ามีป้ายอยู่ด้านหน้า ด้านท้ายก็ต้องบอกด้วยเกิดการ รถคันหลังอยากจะแซงจะได้ทราบจังหวะหรือปริมาณถนนที่มันกะได้ว่าคุณควรจะใช้พื้นที่ยาวเท่าไหร่เนาะต้องมีบอกเนาะต้องมีบอกอันนี้ก็คือรถพ่วงก็แจ้งไว้ลักษณะทั่วไปคนอ่านป้ายก็รู้แล้วอ๋อนี่ฉันจะกำลังจะแซงรถพ่วงนะต้องมีหูเว้นระยะเท่าไหร่กะเกณฑ์เอาไว้เนาะป้องกันอุบัติเหตุ อ่ะอันนี้ก็คือติดอุปกรณ์ป้องกันใต้ท้องป้องกันรถเข้าไปใต้ท้องรถเนาะใต้ท้องรถในลักษณะรถที่มีตัวถังยาวๆเนาะแล้วก็มีป้ายเตือนเนาะป้ายเตือนระบุไว้ว่าเป็นรถลักษณะแบบไหนเนาะ อ่ะ เงื่อนไขทางกฎหมายต่อมาอีกนิดนึงก็คือตัวจำกัดความเร็วเนาะตรงนี้ก็ อาจจะมีเคยเห็นไหมเอ่ยว่าในรถบรรทุกโดยทั่วไปในประเทศไทยเนี่ยรถคันนี้จำกัดความเร็วไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ในทางปฏิบัติถ้าถนนวิ่งยาวๆได้ควบเลยเนาะควบเขาควบเลยคนขับเนาะอันนี้ก็ต้องมีตัวจำกัดความเร็วและป้ายแจ้งเตือนเนาะมีการทดสอบรถด้วยอันนี้ในการตรวจสภาพเนาะตรวจเช็ค สภาพเนี่ยมีการทดสอบทดสอบสัญญาณไฟไฟเลี้ยวไฟเบรกติดไหมทดสอบเบรกเนาะคันเร่งต่างๆทดสอบรถทั่วไปเนาะอันนี้ก็เอาไป ทดสอบกับ ศูนย์เนาะอาสภาสถานที่ตรวจเช็คสภาพรถยนต์โดยกรมการขนส่งทางบกต้องออกใบอนุญาตให้ว่ารถคันนี้ถูกตรวจสอบตรวจเช็ครายปีแล้วนะแล้วก็จะต่อ ทะเบียนเนาะต่อทะเบียนก็คือ ตรวจสอบเสร็จแล้ว ก็จะมีใบอนุญาตแบบนี้อันนี้ทุกคนพอเคยเห็นเนาะทุกคนพอเคยเห็น ปีต่อปีเนาะปีต่อปีตรวจเช็คเสร็จก็นำไปชำระภาษีเนาะชำระประกันภัยชำระค่าใช้จ่ายต่างๆก็จะได้ใบอันนี้ออกมาเนาะ ทีนี้ลองดูตรงนี้นิดนึงเนาะอันนี้หนูดอกจันให้ทีนึงดอกจันให้ทีนึงเนาะอ่ะ ดอกจันทีหนึ่งเนาะการบรรทุกของรถบรรทุกอันนี้เป็นลักษณะของการบรรทุกเนาะเมื่อเรานำสินค้าขึ้นไปในรถแล้วเนี่ย ในประเทศไทยของเรา มันจะมีพระราชบัญญัติอีกอันหนึ่งก็คือพระราชบัญญัติ พระราชบัญญัติตรงนี้ขีดเส้นหน่อยนึงการจราจรเนาะพระราชบัญญัติการจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองบอกไว้ว่าส่วนกว้างเวลาบรรทุกไปแล้วเนาะในทางสากลเกินได้เท่าไหร่เอ่ย ส่วนกว้างกว้างก็คือข้างนั่นเองความอ้วนอ้วนด้านข้างไม่เกินยี่สิบเซนท่านมองด้วยตาเปล่ายี่สิบเซนก็คือโอ้โห ไม่ต้องวัดก็ได้เนาะสรุปความก็คือไม่เกินความกว้างของตัวรถหรือตัวถังรถยนต์ตัวถังเช่นแบบ แบบตัวถังแบบพื้นแพลตฟอร์มตัวถังแบบ box เนาะอ่าก็ไม่เกินส่วนยาวด้านหน้ายื่นได้ไม่เกิน หน้ารถหรือกันชน อ่ะส่วนยาวยื่นได้ไม่เกินหน้ารถหรือกันชนหรือเฉพาะรถที่ขออนุญาตเป็นรถพิเศษที่จะมีเครื่องมือทุ่นแรงที่ยื่นออกไปด้านหน้าเยอะๆเนาะ ส่วน ด้านหลังเนาะอ่ะตัวนี้ในทางสากล สองจุดเก้า เมตรเนาะในทางไทยของเรา สองจุดห้า เมตรด้านท้ายถ้าลูกทุ่งของเราก็คือติด ผ้าแดงเนาะติดผ้าแดงหรือเอาง่ายๆถ้าถูกหลักก็คือติดสัญญาณไฟสีแดงบอกไว้ด้วยว่าด้านท้ายรถอยู่ตรงนี้เนาะส่วนสูงสูงไม่เกินสามเมตรจากพื้นทางเนาะ สูงไม่เกินจากสามเมตรจากพื้นทางหรือถ้าเป็นรถบรรทุกตู้รถบรรทุกตู้สำหรับบรรจุสิ่งของหรือคอนเทนเนอร์ไม่เกินสี่เมตรจากพื้นทาง เราไม่ได้วัดจากพื้นตัวถังเนาะเราวัดจากพื้นถนนเลยขึ้นไปไม่เกินเท่านี้เนาะไม่เกินเท่านี้ อ่ะ ทีนี้เนี่ยในตัวนี้อาจารย์อาจจะไม่ต้องลงไม่ได้ลงรายละเอียดเข้าไปตารางตรงนี้ก็คือขนาด รถโดยทั่วไปขนาดรถโดยทั่วไปก่อนการบรรทุกก่อนการบรรทุก ก่อนการบรรทุกอ่ามันควรจะมีลักษณะทางกฎหมายเท่าไหร่ผู้ประกอบการ อาจารย์คิดว่าในทางประกอบการของเราเนี่ยเราไม่ต้องคำนึงถึงตรงนี้ก็ได้อันนี้จะให้ผู้ประกอบการที่เป็นโรงงานผลิตรถยนต์เขาดู ว่าตัวเขาเนี่ยควรจะออกแบบรถยนต์เท่าไหร่ มองมาในมุมของเราเราเป็นผู้ประกอบการขนส่งเราก็ไปซื้อ รถยนต์มาจากโชว์รูมง่ายๆรถยนต์ที่ถูกผลิตจากโชว์รูมแล้วเนี่ย แน่นอนถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วแหละผู้ประกอบการรายย่อยๆแบบพวกเราเราไปเปิดบริษัทขนส่งเราก็ต้องไปซื้อรถกระบะไปซื้อรถบรรทุกจากผู้ประกอบการพวกฮีโน่อีซูซูก็ได้อันนี้ถูกต้องอยู่แล้วแต่นี้ให้เราเข้าใจ concept เวลาจะประกอบผลิตรถยนต์รถบรรทุกขึ้นมาเนี่ยควรจะต้องเท่าไหร่แต่เราจะไปดูตรงนี้เนาะอันนี้ไม่ต้องสนใจก็ได้เพราะเราซื้อรถถูกต้องมาแล้ว แต่เราจะต้องย้อนไปดูอันนี้ ข้อกำหนดส่วนการบรรทุกเนาะอันนี้เราต้องเข้าใจ concept เนาะเข้าใจ concept อ่ะ ทีนี้มันจะมีเรื่องของ น้ำหนักอ่าเรื่องของน้ำหนัก น้ำหนักตัวนี้ตามตัวบทกฎหมายพิกัดและน้ำหนักของรถบรรทุกตามกฎหมายที่เราสามารถ ขนส่งสินค้าเข้าไปได้เนาะอันนี้เป็นน้ำหนัก รถเปล่าเนาะน้ำหนักรถเปล่าก็จะมีรถพ่วงหกเพลายี่สิบสองล้อหกเพลายี่สิบล้อเดี๋ยวเราลองมานับดูเนาะลองมานับดู อ่ะ อ่ะอันนี้อาจารย์เสริมขึ้นมา เวลาเรานับดูสิว่าโอ้ยรถของเราเนี่ยมีกี่เพลากี่ล้อเนาะอ่ะ ดูกี่เพลากี่ล้อง่ายๆเนาะง่ายๆข้างล่างแล้วกันเนาะชี้ใกล้ๆรถคันนี้เนาะลักษณะรถแบบนี้เนาะนับเพลาที่อาจารย์สอนนับไปแล้วหนึ่งเพลาหน้า เพลาท้าย สองและ สาม สามเพลา นับล้อดู หกล้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อันนี้คือล้อเดี่ยวล้อด้านหลังล้อเดี่ยว ยางหกเส้นล้อยางหกเส้น อ่าดูเอาง่ายเอาไหนเอาด้านบนแล้วกันจะได้เห็นภาพง่ายๆเนาะรถในรูปเนาะรถในรูปตัวนี้เราจะต้องดูตัวล้อด้วยเนาะมันจะมีล้อด้านหลังที่ซ้อนอยู่เนาะ รถสามเพลานับเพลาง่ายๆสามเพลารถนี้ จริงๆแล้วมองเห็นล้อเท่ากันเลยอ่ะหนูลองดูเนาะรูปนี้ ถ้ามองตาเปล่าเนี่ยคือ รถกี่ล้อหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกหกล้อรูปนี้เนาะรูปนี้กับรูปด้านบนหน้าตา เหมือนกันเลยแต่จริงๆแล้วมันมียาง ด้านหลังแทรกอยู่อีกตามจำนวนล้อนับล้อดูสามเพลาสิบล้อมาจากไหนเอ่ยหน้า หน้าสองเพลาที่สองเท่าไหร่ สองซ้ายเนาะซ้ายสองขวาสองเป็นสี่แล้วก็มีเพลาหลังอีกเพลาที่สามสองกับสองสี่ บวกสี่แปดบวก สองเป็นสิบอ่าตัวนี้เราจะสังเกตได้ว่ารถบรรทุกเนี่ยส่วนใหญ่ด้านหลังจะมีล้อ จะมียางที่เป็นยางคู่กันแต่ละฝั่งเนื่องจากจะต้องถัวเฉลี่ยรับน้ำหนักให้มันได้ตรงนี้ตัวบทกฎหมายอนุญาตให้มีล้อแบบนี้ได้เนาะก็ถ้าจำนวนล้อจำนวนยางเนี่ยตรงเนี้ยเรามีรถอยู่ในการประกอบการของเราแบบไหนเราจะได้สต็อกยางดูแลซ่อมบำรุงได้ตามนั้นด้วยเนาะก็นับจำนวนดูยางดูเพลาเอาเนาะตรงนี้ อ่ะ